อุ้ย ยันเดเร อะไรคะนี้ แน่นอนว่าเราต้องเลือก ผู้ชายอยู่แล้วไป อุ้ย นี่แมปเรา อ่า เก็บกุญแจห้องสองทับสามก่อนนะ ต่อไปเราเราต้องไปห้องไหนอ่ะ สองทับสาม ไป ห้องนี้แน่เลยห้องสองทับสาม มีใครมาวะ ไม่มีเนาะ มีปะวะ
On out, Senpai.
ใคร อุ้ย เอาปิดไฟด้วย มึงนี่มันเฮี้ยจริงๆเลย ปิดทำไม ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็เปิดใหม่
Come out wherever you are, Senpai.
มั่นใจ รู้ค่ะ รู้ คือรู้ว่ารัก แต่ว่าไม่ต้องตามขนาดนี้ก็ได้ป่ะ เพิ่มแสงหน่อยดิมองไม่เห็น ไม่มาแล้วแล้วใช่ไหมงั้นงั้นไปต่อเลยงั้นนะทุกคน ต่อไปเราต้องไปห้องสองศูนย์สี่นะคะ คือห้องข้างหน้าเรา ใครวะ อือหือ สวัสดีอายาโตะ
I want you all for myself, Senpai.
อุ้ย อุ้ย เห็นอีกแล้วเหรอ รักกูจางเลยนะมึงอะฮะ คือกุญแจเราอยู่ในห้องนี้นะ คือเราต้องไปเอาให้ได้ แล้วเราก็อย่าให้โดนอีนั่นจับ อย่าโดน อย่าเดป่องจับ เราจะโดนจับไปวะ รู้เลยนะ ไม่เห็น ไม่เห็น โอเคเห็น ต่อไปนะ คือเราต้องไปห้องสี่ทับสี่ ไปได้ยังไงฮะ เออ รักกูจังเลย เอาติดบั๊กด้วย โอเค ไม่ดีแล้ว เออ เออ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เกมติดบั๊กค่ะทุกคน แล้วเราต้องออกไปยังไงล่ะทีนี้ วิ่ง ฉันจะวิ่งไปเลยนะ
If I can't have you, no one can.
อะไรวะไม่คือเมื่อกี้มึงติดบั๊กอยู่แล้วคือ ออกไปไม่ได้ตาคือให้ออกไปยังไงก่อน โอ้โห อะไรเนี่ย Study Room Study Room อยู่ห้องไหนอ่ะ อ๋อ Study Room เอาจริงสภาพก็คล้ายๆห้องสมุดนะก็แค่เปลี่ยนชั้นหนังสือไปต่อเลยดีนะดีไหมทุกคนอ่ามา ไปกันเถอะ
If I can't have you, no one can.
Study มึงมันมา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  กูตาแดงอยู่ตรงนั้นอะ มึงตาแดงๆอยู่ตรงนั้นอยู่เลย จะเลิกบักไหม อ้าวทำไร อะจ้อง จ้องอะไรคะ ไม่ให้จ้องหรอกไปเลยวิ่งเด้อ ไม่แคร์ไม่แคร์ไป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  ตามอยู่ปะวะ มันไม่ตามแล้ว เออไม่ตามก็ไม่ตาม ตามปะวะ
I want you.
โอเคตามอยู่ตามแดงไกลๆเลย เปิดล็อกเกอร์ไว้เพื่อแอบ แต่ความจริงก็ไม่แอบหรอก ตามอยู่ปะวะ แบบนาไปเอาห้อง study room ก่อนกุญแจอยู่ห้องนั้น เราจะมาเสียเวลากับอายอายาโตะไม่ได้ กุญแจห้องนี้มันก็หายากอยู่จะวางหนังสือเยอะอะไรนักหนาก็ไม่รู้ โรงเรียนนี้ไม่ชอบอ่านหนังสือกันเนาะ ห้องนี้แอบไม่ได้ กุญแจห้องต่อไปก็คือห้องสามทับสามนะจ๊ะคือเราต้องไปเอาห้องสามทับสาม มาปะวะ ไม่มาหรอก ไอ้เหี้ยนี่แม่งก็ดักกูบ่อยเหลือเกินดักอยู่นั่นแหละ เริ่มรำคาญแล้ว ดักอะไรแล้วหนารักกูมากเลยว่างั้นรักสุดไรสุด มาได้ค่ะฉันเป็นเกย์ฉันชอบ เอาเลย ให้ I love you so much
If I can't have you, no one can.
กูตายไปหลายรอบแล้วแล้วนะรำคาญแล้วรำคาญจริง เราต้องไปห้องสี่ทับสอง ใกล้ๆเราเลยปะ กูเริ่มไม่กลัวแล้วอีอายโนอายโตะอะไรก็ไม่รู้ช่างมันเถอะ เอาจากโรงเรียนให้ได้ก่อนค่ะ Bitch bitch please อู้โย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 ได้ยินเสียงวิ่งแต่ว่ามันอยู่ไหนเอ่ย ติดบั๊กอีกแล้วเหรอเออติดไปอยู่ไปอยู่อย่างนั้นแหละอีกแล้วเดี๋ยวไปห้องต่อไปเลย บ๊ายบาย bitch
Senpai.
มันตามหลังกูมาแน่กูมั่นใจ ไม่ตามมาเลย เรารักเธอนะ ทำไมต้องฆ่าแกงกันด้วย ไม่เข้าใจมาก่อน เสียงมาจากไกลๆ ทำไมมาแหละ แล้วต่อไปที่เราต้องไปก็คือห้องสามทับสาม ซึ่งมันอยู่ทางเดียวกับไอยาโตะที่ติดบั๊กอยู่ เราจะไปดีไหมทุกคน ไปไม่ไปก็ต้องไป
Don't want anyone to come between us.
อยู่ไหนวะ ทุกคนว่ามันดักปะ
Senpai.
ไม่เห็นเลยมั้ง ไม่เห็นเลยมั้ง แอ อันแน่ อันแน่ อันแน่ทำอะไรคะ แอ ไม่เห็นหรอเห็นจ้าชอบดักทางเราแม่งไม่ชอบเลย อ่ะดักมึงก็ได้อยู่อย่างนั้นแหละไปทางอื่นก็ได้วะเราจะต้องไปห้อง สามทับสามดักเปล่าวะอย่าดักเลยไม่ไม่ดักหรอกไม่ดักมั่นใจไม่ดักไม่ดัก แล้วมันก็มาแล้วจริงๆรู้ดีตลอดว่ากูอยู่ห้องไหน
I don't want anyone to come between us.
มันดักกูแน่เลยวะ ใช่ไหม เลิกดัก
I don't want anyone to come between us.
แล้วทำอะไรในห้องเรียนล่ะ อย่า ตามมาเป็นไร เป็นไร มาสิ ต้องเริ่มเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งสภาพเกมดีเหลือเกินมากูกู speedrun แหละกูไม่ไหวกูเหนื่อยมากูไปห้องนี้เลย หนึ่งทับหกเป็นไรมากป้าชอบดักอยู่นั่นแหละคือชอบมากมั้งคือรักกูจี๊กพวกมึงเนี่ยรักกูจังเลย เห็นกูเหรอ แล้วก็มึง เห็นกูเหรอเราต้องไปข้างบนแล้วก็ลงมาที่ห้องสี่ทับห้าใช่ไหม อย่าดักกูนะไม่สนุกด้วยนั่นคือมาแก้เกมอ่ะคือ เล่นไปเลยเว้ยแล้วก็ ปังจบค้างตึงเลิศ Amazing ตอนนี้ไม่ต้องกลัวใครแล้วกลัวเกมก็พอ เก็บกุญแจสิไอ้ทีนี้มันก็ดักก็ดักกูเก่งเหลือเกินเดินไปเดินมาอยู่นั่นแหละเห็นจ้าไม่ไม่ใช่ว่าไม่เห็นเนาะไปแล้วแล้วของมึงเถอะ จะดักก็ดักไป นึกว่าต่อไปถ้าเรามาทางนี้อีกเราต้องอ้อมแล้วแหละเพราะว่ามันดักมันชอบดักอะไม่รู้เป็นไร หลายรอบแล้วนะ หนึ่งทับห้าเดี๋ยวกุญแจจ้ะนี่กุญแจ ดักฉันเหรอ ดักเหรอ สักครู่นะสี่ทับหกอ่ะงั้นอ้อมไปเลย เพราะมันดักทางเก่าแน่นอน เล่นแบบมีแผนการแล้วเพราะว่า เมื่อกี้ไม่จริงจังไงตอนนี้จริงจังแล้วไม่ตายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์มั่นใจ ประมาณครึ่งเปอร์เซ็นต์
If I can't have you.
โอเคไม่มั่นใจอีมันก็ดักอยู่นั่นแหละดักไปแล้วนะกูจำเลยเอาโรงเรียนได้แล้วแล้วเนี่ยฮัลโหลดักกูอยู่นั่นแหละชอบกูมากมายชอบไม่ไหวเกมผีจริงปะน้องสภาพรักกูเหลือเกินกูเหนื่อยอะไรกับกูมากมายจะ stealth ทั้งเกมมันก็ไม่ใช่คือมันต้องทำเวลาด้วยจะให้เดินทั้งเกมเลยแล้วรู้ได้ไงเออว่ากูจะมาห้องนี้มึงมึงมีแผนที่เหรอสภาพ เห็นจ้าตุ๊ดตุ๊ด มาสิอาสิจุกนะจ๊ะ เก็บจังวะยังไม่ได้เก็บเลย อย่าแอบ ไอ้สัตว์อีอะมึงแอบมึงเก่งไปเปล่าฮัลโหลแพนิคทุกอย่างกู อ่ะหน้าต่างปิดได้เออ ขอบใจนะ ไม่ได้จะเป็นอะไรสำหรับกูเลย เอาวิ่งหยุดวิ่งหยุดอ่ะ อ่ะล็อกอีก เลิศขอบคุณจ้าเสียงใกล้ดีดีนะเนี่ย ขอบใจจ้า ไม่ได้อยากเจอนะเลยเลยเนาะ รักกูจังเลยมึงอะทำไมชีวิตจริงไม่มีคนรักแบบแบบแบบนี้บ้างวะ โอ้โห ถ้าแดกได้แดกอะอันเนี้ยจะไปทำขนมซุปก้อนไหมซุปก้อนเซนไพ ไม่เห็นมั้งควายรักกูเหลือเกินพวกมึงเนี่ย ไม่ตามแล้วไม่ตามแล้วไม่ตามแล้วรีบๆไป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 เดี๋ยวมันมาดักนะอีกรำคาญ ออกได้แล้ว มึงกูกลัวมันดักนะกูมากเลยอ่ะ ไม่น่าดักใช่ไหมไม่น่าดักไม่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 เออไม่ไม่ต้องดักกู กูออกแล้วกูออกกูจบ กูพอ และนี่คือ เกมเพย์ Yandere no ตุดตุด
I want you all for myself, Senpai.
I don't want anyone to come between us.
ก็สำหรับใครที่ชอบเกมนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดทุกๆอย่างนะคะยกยกเว้นรีวิว report นะคะทุกคนก็บ๊ายบายจ้า